พื้นที่สนามการจัดแข่งแน่นอนอยู่ในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกับรัฐอยู่พื้นที่เขากระโดง สัญญาเนี้ยจะเป็นตัวประกันหรือเปล่าว่าถ้ามีการขยับถ้ามีการเพิกถอนขับไล่ผู้ที่บุกรุกพื้นที่รัฐจะเอาสัญญานี้มาเป็นตัวประกันว่าไม่สามารถขับไล่ได้เพราะมีสัญญาผูกพันอยู่นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมรัฐบาลที่ผ่านมาจึงยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องยอมเพื่อที่จะผูกมัดตรงนี้เอาไว้ จ่ายค่าตอบแทนให้กับต่างชาติสูงๆเอาค่าผิดสัญญามาเป็นตัวประกันไม่ให้รัฐบาลสามารถขับเคลื่อนเอาพื้นที่ของรัฐคืนมาได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะใช้มหกรรมกีฬาขนาดใหญ่ในการดึงดูดการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ภาคการท่องเที่ยวนะครับเราเคยผลักดันโครงการใหญ่ๆอย่าง F1 มาก่อนเราจึงเข้าใจดีถึงประโยชน์ต่อมันแต่งานนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องมีผลตอบแทนที่เหมาะสมงานที่ใช้ภาษีของประชาชนเข้าไปสนับสนุนเนี่ยควรจะต้องมีผลตอบแทนที่เหมาะสมให้กับประเทศให้กับประชาชนทุกคนในช่วงที่เราเป็นรัฐบาลเนี่ยงาน MotoGP เนี่ยเป็นงานที่รัฐบาลต้องใช้ภาษีสนับสนุนมากขึ้นทุกๆปีนะครับต้องเบียดเบียนงบประมาณจากหลายหน่วยงานหลายแหล่งขึ้นมาเพื่อให้สามารถจัดงานต่อได้แต่เราก็จำเป็นต้องจัดเพราะว่างานนี้มันถูกผูกมัดในสัญญาไปตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านี้ก็อยากจะขอตั้งสังเกตว่าในรัฐบาลก่อนหน้านี้พรรคการเมืองพรรคไหนเป็นผู้ดูแลกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาหรือเป็นเพราะว่าบอกชัดเจนว่าตัวเลขผู้เข้าชมเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆหน่วยงานราชการเองก็ประเมินไว้แล้วว่าผู้เข้าชมเนี่ยลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมตัวเลขผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเนี่ยพีคอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านแต่ประมาณการไปข้างหน้าอยู่ที่ 4,000 ล้านเท่านั้นเองแต่ว่าตัวเลขมันบอกอยู่ชัดเจนอยู่แล้วว่าผู้เข้าชมก็น้อยลงผลตอบแทนทางเศรษฐกิจก็น้อยลงภาคเอกชนก็เลยถอยออกไปแต่คำถามก็คือแล้วทำไมการสนับสนุนของรัฐถึงเพิ่มขึ้นขนาดนี้นะครับถ้าดูตัวเลขข้างหลังเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าการสนับสนุนงาน MotoGP เนี่ยกระโดดขึ้นจากรอบที่ผ่านมาเนี่ยกว่า 50% ปีรอบที่แล้ว 5 ปีสัญญาเนี่ยค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 50 ล้านยูโรในปีที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยที่จะผูกมัดสัญญาต่อเนื่องไปข้างหน้าอีก 5 ปีเนี่ยค่าลิขสิทธิ์กระโดดไปเป็น 77 ล้านยูโรเพิ่มขึ้นกว่า 50% ทั้งที่ตัวเลขผลตอบแทนทางเศรษฐกิจมันลดลงตลอดตัวเลขผู้ที่เข้าร่วมชมงานเนี่ยลดลงตลอดคำถามก็คือหรือมันจะเป็นเพราะว่าสัญญาเนี้ยมันจะถูกเอามาใช้เป็นตัวประกันพื้นที่สนามการจัดแข่งแน่นอนอยู่ในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทกับรัฐอยู่พื้นที่เขากระโดงสัญญาเนี้ยจะเป็นตัวประกันหรือเปล่าว่าถ้ามีการขยับถ้ามีการเพิกถอนขับไล่ผู้ที่บุกรุกพื้นที่รัฐจะเอาสัญญานี้มาเป็นตัวประกันว่าไม่สามารถขับไล่ได้เพราะมีสัญญาผูกพันอยู่นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมรัฐบาลที่ผ่านมาจึงยอมจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องยอมเพื่อที่จะผูกมัดตรงนี้เอาไว้จ่ายค่าตอบแทนให้กับต่างชาติสูงๆเอาค่าผิดสัญญามาเป็นตัวประกันไม่ให้รัฐบาลสามารถขับเคลื่อนเอาพื้นที่ของรัฐคืนมาได้หรือเปล่าถ้ามาดูจากการกระทำของรัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงคำถามมันอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลทำไปเนี่ยทำไปเพื่ออะไรหรือเพื่อใครกันแน่เรื่องนี้ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วมีการลงนามสัญญาไปแล้วผูกมัดสัญญาไปแล้วไปอีก5ปีทั้งที่รัฐบาลนี้สัญญาว่าจะอยู่แค่4เดือนเท่านั้นเองนะครับผมแล้วทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อประโยชน์ของใครกันแน่
<laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ชวนท่านผู้ชมมาคุยประเด็นสำคัญอยู่2เรื่องในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือรัฐบาลนะคะได้ทำสัญญาค่ะทำสัญญา 5 ปีเลยนะคะ ที่ การแข่งขัน MotoGP นะคะซึ่งจัดแข่งขันที่สนามช้าง บริเวณเขากระโดงนั่นแหละค่ะจังหวัดบุรีรัมย์สัญญา 5 ปีนี้นะคะรัฐสนับสนุนนะคะ ค่าใช้จ่ายนี้เกือบ 4,000 ล้านบาทเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะเพิ่งผ่านครม.และแถลงมาในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะวันนี้นะคะพรรคเพื่อไทยโดยโฆษกพรรคนะคะก็ได้ออกมาแถลงแล้วก็ตั้งข้อสงสัย พร้อม ส่งคำถามไปยังรัฐบาลในเรื่องประเด็นนี้นะคะรายละเอียดเรามาคุยกันในคลิปค่ะเรื่องที่2นี้ก็เป็นเรื่องของประกาศในราชกิจจาแล้วนะคะในเรื่องหวยเกษียณนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นการผลักดันแล้วก็เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะคะใช้เวลานะคะ ในการกว่าจะผ่านร่างพรบ ตัวนี้นะคะ นะแต่ก็ยังไม่ได้ประกาศในราชกิจจาก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลก่อน วันนี้ก็มีการประกาศในราชกิจจาแล้วนะคะโดยผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออนุทินชาญวีรกุลนะคะแต่ใดๆก็ตามก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าโปรเจกต์นี้นะคะเป็นผลงานแล้วก็การผลักดันของพรรคเพื่อไทย เราจะคุยกัน2ประเด็นในคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ 8 พฤศจิกายน 2568 นะคะที่พรรคเพื่อไทยโฆษกพรรคเพื่อไทยโดยนายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญนะคะได้ออกมาแถลงข่าวกรณีที่ครม.อนุทินนี้นะคะได้มีมติต่อสัญญาการจัดการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกหรือว่า MotoGP นั่นแหละค่ะ โดยทำการต่อสัญญาหรือทำสัญญาอีก 5 ปีข้างหน้านะในปี 2570 ถึง 2574 นะรวม 5 ปีนะ โดย การทำสัญญาแข่งขันนี้อีกไปเป็นเวลา 5 ปีนั้นนะคะ งบประมาณในการสนับสนุนนี่เป็นของ การสนับสนุนจากรัฐเนี่ยเกือบ 4,000 ล้านบาทเลยนะคะท่านผู้ชม ก็เลยเอามาคุยกันนะคะโดยเริ่มจากที่พรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้ตั้งข้อ สงสัยนะคะก็ยังถามไปยัง รัฐบาลด้วยนะคะว่า อนุมัติโครงการนี้นะคะซึ่งมีระยะเวลาผูกพัน ในเรื่องของ การแข่งขันเนี่ย ตั้ง 5 ปีข้างหน้านะคะ แถมรัฐก็สนับสนุนเงินตั้ง เกือบ 4,000 ล้าน ซึ่งการแข่งขัน MotoGP เนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่ใช้สนามการแข่งขัน คือสนามช้าง นะที่เขากระโดงนะคะที่เป็นกรณีที่ดินที่มีปัญหาพิพาทกันระหว่าง คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะโดยครอบครัวชิดชอบและ พลเมืองอีก900กว่าคนที่ถือสิทธิ์นะคะแล้วก็เป็นข้อพิพาทอยู่กับการรถไฟนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ก็เลยมีการตั้งคำถามแล้วก็สงสัยไปว่า เข้ามาเป็นรัฐบาลเพียง4 เดือนนะคะมีเรื่องด่วนที่ต้องให้ทำมากมาย นะ แต่ทำไมนะคะต้องไปลงนามทำสัญญา ในเรื่องของ ต่อสัญญานะคะการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์โลกเนี่ย ตั้ง5 ปีทั้งที่รู้ว่าการแข่งขันเนี่ยใช้สนามการแข่งขันของสนามช้าง นะซึ่ง อยู่ในพื้นที่เขากระโดงที่เป็นกรณีที่ดินที่มีปัญหา นะโดยโฆษกพรรคไทยรักไทยนะคะตั้งข้อสังเกตว่าการทำสัญญาผูกมัดแบบนี้นะเป็นการสัญญาผูกมัดเพื่อที่จะยึดสนามพื้นที่เขากระโดง เป็นประกันหรือว่ามีนัยยะซ่อนเร้นอะไร นอกนี้นะคะพรรคเพื่อไทยก็ได้นำเอาตัวเลขนะคะจากการ สรุปนะคะจากทางภาคเอกชนมานำเสนอนะคะว่า ใน การแข่งขัน MotoGP เนี่ยนะคะ ตัวเลขที่แสดงมาจากทางภาคเอกชนเนี่ยนะคะมันไม่มีการเติบโตขึ้นมันมีแนวโน้มในลักษณะลดลง แล้วก็สปอนเซอร์หรือทุนสนับสนุนจากทางภาคเอกชนนี้ก็ลดลงอย่างนี้ด้วยนะคะ ลดลง เอกชนนี่มีการถอนตัวนะคะ ถอนตัวออกจาก การสนับสนุนตัวนี้เรื่อยๆแล้วทำไมรัฐบาล ถึงใช้เงินในการ ใช้เงินงบประมาณไปสนับสนุนโครงการนี้ เป็นสัญญายาว5 ปีแล้วก็เป็นจำนวนเงินที่มากนะจำนวนเงินที่สนับสนุนเกือบ 4,000 ล้านบาทเนี่ย เปรียบกับในอดีตที่ผ่านมานะซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็มีการทำสัญญาต่อเนื่องระยะยาวมาอย่างที่ทราบ นะโดยคนที่ดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในอดีตนะคะก็คือรัฐมนตรีของสังกัดพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละค่ะนั่นก็คือ นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ อันนี้ตั้งแต่ยุคสมัยที่นั่งเป็น รมต.รมว.กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งแต่ยุคสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะ จากนั้นมาก็ รัฐมนตรีนี้ก็เป็นของกล้าธรรมนะคะแต่ว่า นายกแล้วก็แกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นของพรรคภูมิใจไทย ถ้าเราติดตามข่าวมาดีๆนะคะจะสังเกตเห็นได้ในเรื่องของการที่คุณ คุณเนวินนะคะ จะ มีการเปิดเผยแล้วก็มีการเหมือนแถลงขอบคุณ ช่วงหนึ่งนะคะที่จำได้นะว่าโดยปกติพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทั้งยุคสมัยของนายกเศรษฐาแล้วก็นายกแพทองธารเนี่ย จะ ในด้านของการดึงคนมาท่องเที่ยวหรือเป็นงานแข่งขันกีฬาระดับโลกนะคะ จะสนใจในเรื่องของการ แข่งขัน ในเรื่องของ ฟอร์มูล่าวันนะคะ นะเราจะคิดตามข่าวได้นะคะ แต่ก็ของทาง บุรีรัมย์เขาเนี่ยเขาก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับในเรื่องของ สนามช้างตัวนี้แล้วก็ดำเนินการมาตั้งแต่ยุคของรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยที่ดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นะก็คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะในการสนับสนุนงบประมาณในแต่ก่อนเนี่ยมันไม่เยอะนะคะ ดิฉันจำตัวเลขได้ไม่มากนักนะคะคือมันจะมี งบประมาณที่จำเป็นต้องใช้แต่ ดูเหมือนภาครัฐเนี่ย จะสนับสนุน ประมาณ300หรือ400ล้านเท่านั้นเองในยุคของรัฐบาลลุงตู่ แต่สถิติมันมีการเพิ่มขึ้นมานะคะและจนล่าสุดที่มีการแถลงการประชุมครม.นะในวันที่4พฤศจิกายนเนี่ย ตัวเลข ที่แจ้งออกมานี่คือรัฐสนับสนุนเนี่ยสูงมากเกือบทั้งหมดเลยนะคะเกือบ 4,000 ล้านบาท 3,990,000 อะไรเขาเนี่ยแหละเพราะว่ามันเป็นจากเงินยูโรคือ77ล้านยูโรนะคะพอมาแปลงเป็นเงินบาทเราจำเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆก็คือเกือบ 4,000 ล้านบาท นะคะ ขออนุญาตอ่านคำแถลงของโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะคุณศึกซิทธิ์นะคะได้แถลง ในงานแถลงที่พรรคเกี่ยวกับในเรื่องที่รัฐบาลอนุมัติโครงการนี้นะคะโดยได้ถามไปยังรัฐบาลแล้วก็ฝากให้สื่อมวลชนช่วยติดตามโปรเจกต์นี้นะคะโดยมีการกล่าวว่างาน MotoGP เนี่ยเป็นงานที่รัฐบาลต้องใช้ภาษีในการสนับสนุนมากขึ้นทุกๆปีและต้องเบียดเบียนงบประมาณมาจากหลายแห่ง แต่เนื่องจากเป็นข้อผูกพันที่ทำไว้ตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็คือยุคของคุณพิพัฒน์เหมือนที่ดิฉันเรียนนะคะ เราจึงต้องจัดงานงบประมาณมาอย่างต่อเนื่องนะคือปกติพรรคเพื่อไทยนี่ต้องการที่จะเป็นสนามของ F1 เลยนะคะ อยากให้ทุกท่านตั้งข้อสังเกตว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาในสมัยนั้นอยู่กับพรรคไหนนะคะดิฉันก็ช่วยตอบให้นะคะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะซึ่งเป็นรมว.ในปี 2562 ถึง 2566 นะคะ โฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงต่อว่าหรือเป็นเพราะตัวเลขผู้เข้าชมนะคะ ที่เข้าไปนะคะแล้วก็การตอบแทนทางเศรษฐกิจเนี่ย มันบ่งบอกไปอยู่แล้วว่าไม่คุ้มค่าที่จะลงทุนนะตัวเลขประมาณการของเอกสารจากหน่วยงานราชการต่างๆที่เสนอให้ครม.เห็นชอบก็บ่งบอกไว้ชัดเจนว่าจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยและผลการตอบแทนทางเศรษฐกิจนะมันลดลงนะคะ ก็เลย แถลงในทำนองว่าเมื่อมันเป็นแบบนี้และคุณมาอยู่ในหน้าที่เพียง4 เดือนชั่วคราวเนี่ย และรู้ว่าสนามแข่งขันเนี่ยก็คือสนามช้างที่บุรีรัมย์นั่นแหละค่ะที่เขากระโดงนะ มันก็เป็นข้อพิพาทกันอยู่ ก็ยังไปทำสัญญาตั้ง5 ปีนะคะ ผลประโยชน์ที่ให้ก็น้อยลงนะคะยังไปทำสัญญาผูกมัด5 ปี แล้วก็ค่าลิขสิทธิ์ที่สูงขึ้นก็สูงขึ้นกว่า 50% เนี่ยค่ะ ก็เลย ฝากถามไปยังรัฐบาลว่า หรือว่าจะเอาสัญญาตัวนี้ที่ทำผูกมัด5 ปีนี้ เป็นตัวประกัน ถ้าหากว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย รัฐบาลต่อไปนี้จะมีการเพิกถอนขับไล่ผู้บุกรุกที่ดินรัฐก็คือที่ดินการรถไฟของเขากระโดงนั่นแหละค่ะ MotoGP เนี่ย จะเป็นการแข่งขัน MotoGP เนี่ยจะเป็นการแข่งขันที่สนาม International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าสนามช้างนะคะในปี 2025 นี้ก็น่าจะประมาณช่วงเดือนกุมภามีนาก็ดำเนินการแข่งขันไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ส่วนการแข่งขันในฤดูกาลปีหน้าปี 2026 หรือปี 2569 ก็จะมีขึ้นในวันที่ 27 พฤษภา 27 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2569 ค่ะ ติดตามดูนะคะแต่โดยส่วนตัวดิฉันเนี่ย คือมันก็เป็นคำถามบนข้อสงสัยของประชาชนธรรมดานี่แหละค่ะว่าก็รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นที่ดินที่เป็นข้อพิพาทของการรถไฟกับผู้ที่เข้ามาบุกรุกเขากระโดงนะคะ และก็เป็นพิพาทกันอยู่เนื่องจากศาลฎีกาสั่งแล้วแต่ก็ยังไม่มีคนสั่งและตอนนี้เรื่องก็ยังอยู่ระหว่างดำเนินคดีนะคะเนื่องจากอดีตนะคะผู้ว่าการรถไฟที่เพิ่งลาออกไปนะคะ ก็ได้ดำเนินการฟ้องร้องรายแปลงนะคะ รวมเป็นจำนวนเยอะนะคะฟ้อง3ล็อตล็อตแรกในฟ้อง2แปลงสำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือแปลงที่มีการ ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ของสนามช้าง ที่มีการแข่งขัน MotoGP นี่แหละค่ะ จากนั้นก็อีก15แปลงจากนั้นล่าสุดนะคะเป็นแปลงสุดท้ายนี้ล็อตใหญ่เลยคือ90แปลงตามที่ดิฉันเคยเสนอข่าวไปแล้วเมื่อ2สัปดาห์ก่อน ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามดูนะคะ แต่ยังไงมันก็ไม่มันทำให้เข้าใจมันก็ไม่เข้าใจเหตุและผลที่จะเป็นผลประโยชน์ที่ดีแก่ประเทศชาติส่วนรวมหรอกค่ะเพราะรู้ทั้งรู้อยู่ว่าการรถไฟฟ้องร้องที่ดินแปลงเนี้ย หลังจากที่ศาลฎีกาสั่งให้ผู้เกี่ยวข้อง ต้อง รื้อถอนสิ่งก่อสร้างแล้วก็ต้องออกไปจาก บริเวณพื้นที่นั่นนะคะ ให้เป็นของการรถไฟนะแต่ด้วยอำนาจทางการเมืองก็มีการยื้อยุดฉุดกันไปมาอยู่นานหลายปี จนล่าสุดนี้ก็ไม่มีการถอนออกไปแล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ทำไปอีกคนละอย่างจนล่าสุดถึงขั้นว่าถ้าอยากได้ก็ต้องฟ้องเป็นรายแปลงเพราะการฟ้องเป็นรายแปลงแต่ละแปลงใช้เวลานานค่ะ มันเหมือนการซื้อเวลาไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือไม่นะคะ ซึ่งก็เหมือนที่เรียนนะคะว่าล่าสุด ก่อนที่จะเกษียณก่อนที่จะลาออกนะอดีตผู้ว่าการรถไฟก็ได้ฟ้องไปละก็ในเมื่อรู้ว่ามันเป็นที่ดินที่มีการพิพาทแล้วก็ฟ้องร้องกันอยู่ นะแล้วไปทำสัญญาผูกมัด5 ปีทำไม แถมรัฐต้องสนับสนุนงบประมาณเกือบ 4,000 ล้าน นะเราก็มาติดตามต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะอาจจะเงียบหายไปอยู่เฉยๆเหมือนกับหลายๆโครงการ มาดูเรื่องดีๆที่ควรรับรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษาเนี่ยก็ได้เผยแพร่ประกาศ ในเรื่องของพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ ปี 2568 นะคะ พูดง่ายๆก็คือ คงจะจำได้นะคะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองค่ะแล้วก็โครงการ หวยเกษียณที่เราเรียกชื่อกันอย่างนี้นะคะ โครงการหวยเกษียณนะคะ ซึ่ง พรรคเพื่อไทยนะทำเป็นนโยบายนะก็ใช้เวลาในการอภิปรายในสภาใช้เวลาในการผลักดันนะคะเพื่อให้ มีร่างพรบนะคะก็คือพรบ กองทุนการออมแห่งชาตินะหรือชื่อย่อกอช นะ ฉลากนี้จึงจะเรียกว่าบางทีนะคะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือหวยเกษียณแต่ว่าชื่อฉลากนี้ก็คือจะเป็นฉลากกอชนะคะกไก่ออ่างชอช้างนะคะ ซึ่งนะงานนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะ ปัจจุบันก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะอดีตท่านก็เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังนะซึ่งเป็นคนสำคัญที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็ได้แถลงนโยบายแล้วก็ได้พยายามที่จะขับเคลื่อนนะคะและนำเสนอนะคะ ข้อดีของโครงการ หวยเกษียณเนี่ย นะคะจนกระทั่งมีการผ่าน ร่างพรบในสภานะจนกระทั่งถึงขั้น คล้ายๆกับว่าขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะที่โครงการนี้ไม่แท้งไปก่อนนะคะจะต่างจากไอ้20 บาทตลอดสายซึ่งดำเนินการไปเกือบเสร็จแล้วล่ะค่ะของรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายนะคะ แต่ว่า มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะคะแต่ยังไงเรามาคุยกันในเรื่องของโครงการหวยเกษียณนี้ก่อน การที่พรรคเพื่อไทยนะคะได้เสนอโครงการนี้แล้วก็ผลักดันนะให้เกิดพรบกองทุนการออมแห่งชาตินะคะเพื่อให้เป็นกฎหมายนะเพราะหากว่าเมื่อผ่านพรบนี้แล้วนะคะมันก็จะเป็นการให้อำนาจกับกองทุนการออมแห่งชาตินะหรือว่ากอชนะคะ ในการทำนโยบาย ฉลากกอชนะคะหรือว่าฉลากกองทุนการออมแห่งชาติภาษาชาวบ้านเราก็หวยเกษียณนี่แหละค่ะ เอาเข้าใจแบบแปลงภาษาให้เข้าใจง่ายๆนะคะว่าโครงการนี้มันดียังไงให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นนวัตกรรมการออมเงิน นะคะที่ใช้แรงจูงใจในการลุ้นโชคเพราะคนไทยชอบเสี่ยงโชคชอบ เสี่ยงดวงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจึงจะเห็นการซื้อสลากกินแบ่งอะไรไงต่างๆคือชอบการเสี่ยงโชคชอบการลุ้นโชคนะจึงนำนวัตกรรมการออมเงินของหวยเกษียณเนี้ย มาใช้นะคะ นั่นก็คือ ลุ้นโชคนะคะ แต่ให้เกิดการออม นะคะ เป็นการซื้อหวยที่ ทุกบาททุกสตางค์ที่คนไทยจ่ายไปเนี่ยมันไม่ถูกกินไปเหมือนหวยใต้ดินหรือเหมือนสลากกินแบ่งนะคะ คือตอนนั้นหวยใต้ดินหรือสลากกินแบ่งเนี่ย เวลาซื้อไปถ้าไม่ถูกมันก็คือสูญเงินเปล่า กี่สิบกี่ร้อยกี่พันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่กรณีหวยเกษียณเนี่ยเวลาซื้อหวยเกษียณเนี่ยมันเป็นการออมเงิน สมมติว่าไม่ถูกรางวัลแต่ก็จะออมเงินไว้ นะเป็นเงินออมของตัวเอง ไว้ใช้ในยามเกษียณนะไม่ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลก็ตามแต่ถ้าถูกรางวัลก็ได้เงิน ก้อน รางวัลก้อนใหญ่ตัวนั้นนะคะ ฉลาก หวยเกษียณ ซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออมไว้ใช้ในวัยเกษียณนะคะมันจะมี ข้อกำหนดสำคัญก็คือคนที่จะซื้อหวยเกษียณเนี้ยนะคะเพื่อที่จะออมเงินไว้ใช้ใน วัยชราน่ะจะต้องเป็นคนไทย นะเป็นคนไทยที่มีอายุ15ปีขึ้นไปนะก็เวลาซื้อ นะคะ ไม่ถูกแต่มันก็จะเป็นเงินออมของเราตามที่ดิฉันเรียนมาถ้าถูกก็ได้เงินรางวัลก้อนใหญ่ มันก็จะออมอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ออมไปจนกระทั่งคนนั้นนะคะอายุ60ปีนะคะกองทุนกอชนี่แหละค่ะการออมแห่งชาตินี่แหละค่ะก็จะคืนเงินทั้งหมด ให้แก่ผู้ออม คิดว่าเราคงเข้าใจพูดง่ายๆว่าซื้อหวยแต่เงินไม่หายนะเป็นเงินออมของเราไว้ใช้เวลาเกษียณ ซื้อมากก็ได้มากซื้อน้อยก็ได้น้อย ในระหว่างที่ยังไม่ถึง60ปีถ้าโชคดีถูกรางวัลใหญ่ก็ได้รางวัลใหญ่ ถ้าโชคไม่ดีไม่ถูกรางวัลอะไรเลยเงินก็จะยังอยู่เป็นการออมอย่างดีค่ะสร้างวินัยในการออม นะเหมือนหยอดกระปุกออมสินแต่เป็นการหยอดกระปุกออมสินกับหน่วยงานกอชนะคะหรือว่ากองทุนการออมแห่งชาตินะโชคดีก็ได้รางวัล ชิ้นก้อนใหญ่นะคิดเป็นหลักง่ายๆแบบนี้นะซึ่งมันพอมันผ่านตรงส่วนนี้แล้วนะก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ในวันที่7พฤศจิกายน 2568 นะคะเดี๋ยวดิฉันจะเอารายละเอียดของประกาศ ราชกิจจานี้ให้ท่านผู้ชมอ่านดูนะคะไม่เอามาอ่านให้ฟังมันหลายหน้าดูเหมือนจะ6หน้า7หน้าอะไรประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็เป็นภาษากฎหมายใครสนใจรายละเอียดก็เชิญอ่านเอาตามสะดวกของท่านเลยนะคะแล้วก็ท้ายสุดของประกาศราชกิจจานี้ก็จะลงนามของผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือนายกรัฐมนตรีที่ชื่ออนุทินชาญวีรกุลก็แฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ หรือว่าเพราะว่ามันตอนประกาศนี้ออกมา มันเป็นช่วงที่เพื่อไทยไม่ได้เป็น นายกละนะคะมันประกาศออกมามันจะต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการก็คือคุณอนุทิน แต่ใดๆนะคนไทยทั้งหลายก็จะรู้ว่านี่คือเป็นโปรเจกต์หรือเป็นโครงการที่ผลักดันออกแบบและผลักดันโดยพรรคเพื่อไทยนะคะเราคุยกันข่าว สั้นๆสัก2ประเด็นนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะคุยข่าวสารการเมืองในเรื่องอื่นๆซึ่งมีหลายประเด็นมากเลยค่ะท่านผู้ชมก็ค่อยๆติดตามข่าวไปนะอย่างน้อยก็จะทำให้เรามองเห็นว่า นักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศชาติเนี่ย ทำทุกอย่างมีพรรคการเมืองพรรคไหนนักการเมืองคนไหนที่ยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นที่ตั้ง แล้วก็พรรคการเมืองไหนนะคะที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องเป็นที่ตั้ง มีจังหวะกอบโกยโกยนะคะ มีหาผลงานดีๆ ที่เป็นคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองแทบไม่มีนะคะ แต่แทะเล็มประเทศชาติ ดูดเลือดเนื้อจากภาษีหรือทรัพยากรของประเทศชาติ มีนักการเมืองคนไหนบ้างนะ ก็น่าจะรู้นะก็ช่วยกัน ดูแลนะคะ น่าจะเข้าใจว่าเราควรจะเลือกพรรคการเมืองหรือนักการเมือง ที่ทำงานแบบไหนนะคะเข้ามาบริหารประเทศชาตินั่นก็คือบริหารชีวิตของพวกเราอนาคตของพวกเรานั่นเอง พบกันในคลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ